มะตูมพี่ขอถามเรื่องธุรกิจเลย เห็นบอกว่าจะวางมือกับธุรกิจสีเทาในด้านมืดและไอ้ยกลางคืนแล้ว
ได้เลยครับ จริงๆเรียกว่าตุมปล่อยปล่อยธุรกิจกลางคืนของตัวเองทั้งหมดที่มีดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่ก่อนโควิดอะครับตูมจะมีทั้งมีทั้งร้านดนตรีสดนัวเนียบาร์ครับอยู่อารีที่เปิดให้คุณแม่ก่อนร้านแรกเลยแล้วตอนนี้กำลังจะเปิดตรงห้าแยกลาดพร้าวเป็นนาลาดพร้าวซึ่งจะเปิด ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แล้วครับแล้วก็จะมีโฮสบาร์อีกหนึ่งร้านที่ท่าพระอะครับผมก็วันนี้ครับเพิ่งตัดสินใจว่าจะขายหุ้นทุกอย่างไม่เอาเลย
ก็คือธุรกิจกลางคืนก็คือจะยุติหมดเลย
ใช่ครับ
อะไรมันคือ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เออจริงๆเอาเหตุผลหลักๆเลยนะครับคือหลังๆงานต่างประเทศตุมเยอะแล้วตุมมี plan ที่จะเรียนภาษาเพิ่มครับอยากเรียนภาษาต่างประเทศเพิ่มก็เลยก็เลยคิดว่าแบบไม่มีเวลาหลังจากที่เราทำงานเสร็จอย่างเงี้ยกลับบ้านสี่ทุ่มเที่ยงคืนแล้วเราก็ต้องไปเข้าร้านตัวเองต่อกลับบ้านตีสามตีสี่คือแบบหลังๆตุมเข้าบ้านแล้วหมาเห่าตุมแล้วว่าหมาจำตุมไม่ได้แล้วอ่ะตุมก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เพิ่งเราก็สามสิบกว่าก็จริงเราก็ยังมีแรงก็จริงแต่ว่าเหมือนความสุขของเราณปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ที่อะโคจรแล้วอะครับมันมันเริ่มไม่สนุกแล้ว
อ่า ไม่งั้นพี่ถามในแง่ของธุรกิจว่ามันตั้งแต่เปิดมามันไปได้สวยแค่ไหนกับ
จริงๆมันไปได้นะครับแต่ถามว่ากำไรมากไหมคือโชคร้ายของตูมคือตูมเปิดตูมมาทำร้านกับเพื่อนๆตอนวันที่โควิดเข้าพอดีแล้วก็ประกาศล็อกดาวน์ด้วยมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ทำอะไรต่อเลยเป็นเวลาเป็นปีๆจนกระทั่งวันนี้พอเราเริ่มกลับมาเปิดได้ทุกอย่างอีกครั้งนึงอะครับแต่ว่าความต้องการของเราแล้วก็ความสนุกของเราในการทำมันเปลี่ยนไปเยอะชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมากมันก็เลยทำให้ตูมรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ฝืนดีกว่าครับ
อืมเพราะว่าหลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์นั้นเรากลับมาจับธุรกิจกลางคืนหลายตัว
ใช่ครับ
มันเขาเรียกมันได้กำไรไหมหรือว่ามันได้
จริงๆมันได้กำไรนะครับมันได้กำไรอะไรที่มันไม่ได้กำไรเราไม่ฝืนเปิดมาได้ถึงสามปีหรอกครับมันมันได้กำไรแน่นอนแล้วมันมีหุ้นส่วนอีกหลายคนที่อยากจะไปต่อกับตูมตูมต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วตูมก็ต้องขอกราบขอโทษจริงๆว่าตูมคงไปต่อกับธุรกิจกลางคืนณปัจจุบันไม่ได้แต่เผอิญตูมยังเหลืออีกที่อีกหนึ่งที่ที่ตูมแบบล็อกไว้นั่นก็คือแถวโซนทองหล่อตูมก็น่าจะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารเป็นร้านส้มตำอะไรไปตามสไตล์ตูมเลยครับก็คงไม่ได้ทำเป็นร้านเหล้าแล้วอะครับ
อืม ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมอ่ะ
เมื่อกี้อะครับ
อ้าวเดินเมื่อกี้ปุ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้วันนี้เพิ่งประชุมกันว่าแบบคือจริงๆอ่ะสามปีที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งร้านนัวเนียทั้งร้านณลาดพร้าวแล้วก็ทั้งแอสตาไนครับเขาก็รอคิวที่ตูมจะไป GrandOpeningKKDiamond ให้เขาซึ่งตูมก็ผัดแล้วผัดอีกคิวเราไม่ได้ด้วยทีนี้ตูมก็เลยตัดสินใจแล้วว่าตูมออกมาจากทุกอย่างเลยดีกว่าแล้วก็ให้ทุกอย่างมัน run ไปเพราะว่าลูกค้าเขาก็เริ่มมีแล้วแล้วก็หุ้นส่วนท่านอื่นๆเขาก็รออยากทำงานกันแล้วตูมก็เลยคิดว่าตูมไม่ศักยภาพตูมอาจจะไม่เหมาะสมก็เลยถอนออกมาครับ
อ้าวแล้วหุ้นส่วนเขาไม่ตกใจกันเหรอการตัดสินใจที่แบบ
ตูยังไม่ได้บอกใครนี่บอกพี่ๆก่อนก็ถ้าหุ้นส่วนดูอยู่ก็ฝากบอกตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเยอะระดับหนึ่งเลยคือตูมบอกไปในไลน์กลุ่มแล้วสำหรับเฮดใหญ่ๆอะครับแต่ว่าบอกอย่างเป็นทางการเลยว่าตอนนี้ดีเจมะตูมไม่ได้มีธุรกิจกลางคืนแล้วนะครับเพราะว่าตูมเอาเวลาไปนอนดีกว่าครับ
เอาเหรอ อ่า ว่าอ่ะถ้าแต่ทำธุรกิจกลางคืนแล้วมันเขาเรียกว่าสูญเสียอะไรไปบ้างหมายถึงตัวเราหมายถึงว่าไม่ได้นอน
อันดับแรกคือสุขภาพครับคือต้องยอมรับว่าตูมเป็นคนที่ทำอะไรตูมทำจริงนะเวลาตูมทำร้านกลางคืนอ่ะตูมก็ต้องเข้าจริงๆคือไม่ใช่ไปบอกว่าร้านมะตูมแต่ตูมไม่เคยเข้าเลยตูมขึ้นเวทีจริงๆตูมไปเป็นพิธีกรบนเวทีตัวเองจริงๆคือเราเอาตัวเอาไปอยู่จุดนั้นจริงๆแต่ว่า พอเราต้องจัดรายการเช้าอย่างเงี้ยแล้วเรากลับบ้านตีสามตีสี่อะไรเงี้ยตูมไม่ได้เจอแม่เป็นเดือนเลยครับตั้งแต่ตูมเปิดร้านเงี้ยตูมก็เลยรู้สึกว่าตูมชีวิตชีวิต part กลางคืนตูมหายไปเพราะต้องไปอยู่กับงานมันก็เลยรู้สึกว่าเราร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอวะมันก็มาถามตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งก็ร้อนแหละแต่ก็ไม่ได้ร้อนถึงขนาดที่เราจะต้องให้ร่างกายเราต้องเจ็บป่วยอะครับตูมก็เลยช่วงนี้ออกกำลังกายก็เลยคิดว่าให้เลือกเอาเลยระหว่างเราจะออกกำลังกายแล้วหยุดแอลกอฮอล์กับเปิดเต็มที่กับมันกลางคืนแล้วก็สนุกสนานเต็มที่เลยตูมเลือก part สุขภาพก็เลยตัดออก
จริงๆตูมจะเป็นเหมือนอีกหุ้นส่วนอีกสองคนไหมกับแม็กกับ
น้องแม็กน้องแม็กกับพี่พอลไอโนคือ
กับ ใช่ที่แต่ละคนเขาก็
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแต่ตูมไม่ค่อยอยากจะแบบคือมีคนเตือนตูมเยอะว่าที่ตรงนั้นมันอาถรรพ์
อ่าใช่ใช่ใช่
ใครทำก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆตูมตูมตอนที่ตูมทำมา โอเคมันก็อาจจะมีเรื่องที่จับโจรที่ร้านมันก็อาจจะเป็นหนึ่งอาถรรพ์เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวมันเรื่องของความเชื่อครับเพราะว่ามันมีคนที่เจ็บป่วยจากการลงร้านนี้เยอะมากหมายถึงว่าป่วยเป็นโรคประจำตัวป่วยแบบไม่รู้อยู่ๆก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ป่วยแต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าตูมเป็นคนรักสุขภาพมากหลังๆตูมก็เลยไม่ค่อยได้เจ็บป่วยกับเรื่องพวกนี้ตูมก็เลยไม่ได้มองว่ามันเป็นอาถรรพ์แต่ว่ามันเป็นจังหวะดีกว่าครับมันเป็นจังหวะดีกว่า
ผลกระทบ อ่า อ่าการที่เราหยุดธุรกิจกลางคืนหมดเพราะเราจะไปทำอะไร
ตูมตั้งใจเรียนภาษาต่อเพราะว่าตอนนี้หลังๆตูมเริ่มมีงานที่ประเทศเวียดนามเข้ามาระดับหนึ่งอะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็สนุกสนานกับการไปทำงานที่ต่างประเทศก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสื่อสารภาษาเขาได้เล็กๆน้อยๆอาจจะเรียนมาสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าไปทุ่มเททางด้านเรียนภาษาเพิ่มเติมครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ